ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับสำหรับการรีวิวการทดสอบการสับไม้หลากหลายชนิดของเครื่องสับไม้ HC606 ตัวนี้ และเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องสับย่อยไม้ขนาดใหญ่ของแบรนด์ไชโยที่สามารถสับไม้ได้ใหญ่สุดถึงขนาด 5 นิ้วกันเลยทีเดียว และเครื่องตัวนี้ก็สามารถสับไม้ได้หลากหลายชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือไม้เนื้อแข็งกิ่งก้านย่านใบก็มาไม่เคยหวั่นเพราะเราเป็นเครื่องรุ่นใหญ่ที่มากับเครื่องยนต์ขนาด 15 แรงม้าแบบอัปเกรด เครื่องรุ่นนี้มีน้ำหนักพอตัวเพราะให้เป็นเหล็กหนามาสะดวกในการเคลื่อนย้ายเพราะมีชุดลากจูงพร้อมหัวครอบบอลเทรลเลอร์ให้มาด้วยนะครับหมดปัญหาในการเคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่ยากๆฝากถึงชาวสวนที่กำลังมองหาเครื่องสับไม้ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยเครื่องสับไม้ไชโย HC606 เครื่องตัวจบในวงจรไม้ราคาจับต้องได้และมีการรับประกันโดยตรงจากโรงงาน หากสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมบริการจัดส่งขอบคุณครับ